สุดล้ำสมองกล AI สำหรับหุ่นยนต์ทุกชนิด ล่าสุด SkillAI สตาร์ทอัพที่ Amazon หนุนหลังอยู่ ได้เปิดตัว SkillBrain
AI สมองกลสำหรับหุ่นยนต์
ที่สามารถใช้งานได้กับทุกแพลตฟอร์ม ตั้งแต่หุ่นยนต์ในโรงงานไปจนถึงฮิวแมนนอยด์มันไม่ได้แค่ทำตามคำสั่งเท่านั้น แต่สามารถคิด วิเคราะห์ ตัดสินใจ และเคลื่อนไหวได้อย่างเหมือนมนุษย์อย่างเช่น
อย่าง
การเดินขึ้นบันได การหยิบจับสิ่งของจากพื้นที่รกรุงรัง หรือแม้แต่การทรงตัวเวลาโดนผลัก เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นแค่หุ่นยนต์ในไลน์ผลิตแบบเดิมอีกต่อไป และสิ่งที่ทำให้ SkillBrain แตกต่างนั้นก็คือ ใช้วิธีการ train จากวิดีโอการกระทำของมนุษย์ และข้อมูลจริงจากหุ่นยนต์ที่ลูกค้าได้ใช้งานอยู่ จึงทำให้สมองกลตัวนี้ได้เรียนรู้ตลอดเวลา ยิ่งใช้ยิ่งเก่งขึ้น แถมบริษัทเพิ่งระดมทุนได้ถึง 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ SoftBank กำลังจะลงทุนเพิ่มให้อีก 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้า SkillBrain ได้เดินหน้าอย่างเต็มที่นี่อาจเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญในโลกของหุ่นยนต์เลยก็ได้ แล้วคุณคิดว่านวัตกรรมนี้จะสามารถเปลี่ยนโลกอุตสาหกรรมได้จริงไหม ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ